สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บมาแล้ววันนี้มาบุกบ้านใครเอ่ยตีท้ายครัวของเรา
โอ้โห อันนี้ต้องให้คุณผู้จัดเขาแบบพูดนิดนึง
เป็นหนุ่มหล่อฮอตพระเอกน้องใหม่ใหม่ไหม
เออ ใหม่
ใหม่นะ
ก็ถือว่าหน้าใหม่เอ
เออก็ใหม่อยู่เออ
อ ยังหล่อยังแซ่บ
แล้วที่สำคัญ
อ่า
ละครเขากำลังดัง
นี
เฮ้ย
่ไง
เฮ้ย
จนกว่าจะได้รักกันดูกันหรือยัง
นี่
บอกแล้วไงว่าอย่าเสียงดัง Morning ครับที่รัก ที่รักบ้าน โอ้ ไม่ขอโทษกันหน่อยเหรอ
ฉันผิดอะไรอ่ะ
คุณเดินมาชนผมไง
บอกเลยว่าดีมาก
วันเนี้ย
ดีมากพ่อเล่นด้วย
เออ อันนี้ก็ได้บทดีดี
เราบอกเลยดีกว่าวันนี้เรามาบ้านน้องมีนพีรวิชญ์
อ่ะ อ่าสวัสดีครับคุณมีนคุณมีนครับ
ทางนี้มา
สวัสดีครับ
อยู่ตรงนี้
บ้าน
โอ้อยู่นี่แล้วโอ้โห
ให้ผมแอบอยู่ตรงนี้ตั้งนานเออเดี๋ยว
มีนสวัสดีค่
เฮ้ยเออสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค
ะ
มีนครับ
รับมีน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่า
อ่า
ครับ
จริงๆแล้วบ้านเขาเสร็จนานแล้วนะ
อืม
ใช่
เขารอรายการเราอยู่
ใช่ฮะ
ไม่ให้ใครถ่ายเลยนะ
ไม่ได้ถ่าย
ใช่
ผมแลกบัตรหน้าโครงการเขาบอกว่ายังไม่เปิดให้ถ่ายครับ
อ่า
พูดอย่างนี้เลย
จริงๆเราเคยเจอกันแล้วตอนบ้านเก่าอันนี้
ใช่
ใช่
ขึ้นบ้านใหม่ผมบอกหลังนี้ให้ตีท้ายครัวก่อนเลย
ใช่
ลูกกตัญญูอภิชาตบุตร
เออ
อภิชตบุตร
อ่า
เก็บเงินมาแล้วซื้อบ้านหลังนี้ให้คุณพ่อคุณแม่
เอ๊ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
แล้วแล้วบ้านหลังเก่าอะคะยังอยู่บ้านหรือว่า
หลังเก่าก็ยังอยู่ที่ฉะเชิงเทราครับตอนนี้
อ๋อ
ประกาศขายอยู่
ออกประกาศขายอยู่
บอกให้ว่าแค่คุณก้าวเข้าไปในบ้านหลังนั้นหน้าตาเบ้าหน้าคุณก็ดีขึ้นเลย
อืม
เอ
ทันที
อ่าแต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
อ ใช่ย้ายมาแล้วครับ
ทุ่มทุนกว่ายี่สิบกว่าล้านเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่สุขสบายแบบนี้ในหมู่บ้านที่ดีมาก
โอ้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจแน่เลยเนาะ
ครับ
เออ
โอ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละจบที่ตัวเลขยี่สิบกว่าไหม
้
นิดๆนะฮะ
นิด
นิด
นิดๆ
นิดนิด
นิด
นะพูดงี้แล้วกัน
นิด
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวเขาจะต้องมีเรือนหอเขาอีกนะ
อืม
โอ้ยนี่ไงเข้าเรื่องแล้วไงนี่ไงโทษนะครับผ่อนหลังนี้ให้หมดก่อน
เออ
เออเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยว
เฮ้ยแต่บ้านสวย
ขอบคุณครับ
ก็หมด
บ้านสวยกำลังพอดีเลยเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ร้อยหนึ่งครับ
ประมาณร้อย
ร้อยว่า
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งอ่ะมีสวนมีอะไรต่ออะไรด้วย
ใช่ มีสวนอยู่มุมนู้นด้วยใช่ฮะ
เอ้ยอันนี้สวยเราไปดูทางนี้กันดีกว่าฮะ
อ่ะมา
ไปอันนี้เป็นต้นไม้ยอดฮิตจริงๆนะ
เออต้นไม้ยอดฮิต
ใช่ไหม
เฮ้ยทุกบ้านต้องมี
ต้องมี
ดาราทุกบ้านเนี่ยต้องม
แล้วก็บ้านเนี้ยพ่อผมลดสเปคทุกอย่างเลยแต่ต้นเนี้ยไม่ยอมให้ลดสเปคอยู่ต้นเดียว
ี โอ้ยอย่าเออไม่เป็นไรหรอกสวย
เป็นความฝันของคุณพ่อที่อยากจะได้ต้นนี้
ใช่ ส่วนต้องบอกว่าจริงๆทำมาแค่นิดเดียวเพราะว่างบหมดตอนนั้นลงบ้านหมดแล้วอันนี้ผมปูเอง
อ่า ไม่ได้จ้างใครมาทำทำกันในครอบครัวปูกันเองบ้านหลังนี้มีส่วนที่มีนออกแบบเองบ้างไหมมีส่วนไหนต่อเติมมา
ใช่ ก็จริงๆส่วนนี้ต่อเติมขึ้นมาครับ
ครับอันนี้
เออ
คืออันนี้บ้านหลักแล้วก็ส่วนนี้ต่อเติมแต่เชื่อไหมว่าต่อเติมมาตอนแรกแล้วสินแสไม่โอเค
เอาแล
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
้ว
ให้เขามาดูให้เขามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูในแปลนอ่ะเหมือนจะโอเคแต่ว่าต่อมาเสร็จอ่ะเหมือนบ้านมันไม่เหลี่ยม เหมือนเหมือนผมอะเหมาะกับอยู่บ้านเหลี่ยมเนี่ยก็เลยก็เลยทำไอ้เส้นเส้นเนี่ยครับ
อ่าอ่า
อ๋อ
ถ้าสังเกต
อ๋อนี่คือคือคือเส้นแบ่งบ้านว่า
เพื่อ เพื่อจะทำให้ บ้านมันเหลี่ยม
คือจริงคุณควรจะต้องต่อออกมาถึงนี่เลยใช่ไหมเป็นก้อน
ใช่ แล้วตอนแรกอะอยากทำช่องนี้แล้วเอาต้นไม้ใส่ในช่องแต่ว่าช่องไม่มีแดดแถมฝนตกน้ำก็รั่วลงมาช่องนี้
อ่า โอ้ไม่ได้อีกก็เลยต้องย้ายต้นไม้ไว้ตรงนั้นตรงนั้นก่อนแปลว่าฝนมันสาดตรงนี้
ก็เลย ก็เลยต้องย้ายมาตรงนี้ใช่ ใช่ฮะ
อ่าแล้วแดดไม่ลงด้วยได้ยินว่าบ้านเนี้ยประตูหน้าเป็นแบบญี่ปุ่น
คะ
ฮะ
เว้ย
เออแต่เขาให้เข้าบ้านนี้
ญี่ปุ่นว่าจะ
เข้าประตูนี้เหรอพ่อ
ก่อน
เอ้าอันนี้ได้ยินว่าประตูเนี้ยใช้กรอนประตูของฮาฟเล่ด้วยอ่ะขอดูหน่อย
เออขอดูหน่อย
ก็ได้ ยังอุตส่าห์
อ่
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยเปิดนี่มัน
า
man cave เลยนะเนี่ยมันคือที่อยู่ของผู้ชายอ่ะมันมีครบทุกอย่าง
โอ้ สุดๆใช
แสดงให้เห็นถึง
่
เออ
ความเป็นหนุ่มดูแลสุขภาพอันนี้คุณเล่นเองหรือป้าป้าเล่นด้วย
อ่าใช่ เล่นเองครับ
คนเดียว
ส่วนใหญ่ที่ใช้หลักๆก็มีผมกับแม่ผมเล่นแล้วแม่ก็เอามาตากผ้าบ้าง
อ่
ใช่
เฮ้ยถาม
า
นี่โอ้เราตากผ้าชั้นดีตรงนี้
จริง
เฮ้ยอเนกประสงค์
ไม่เคยนึกว่าบ้านอื่นๆก็เป็นเหมือนบ้านคุณเลย
เออดี
อเนกประสงค์
แล้วก็ลงสเต็ปลงมา
ระระวังครับผมอ่าใช่
โอ้ยห้องนี้ก็คือห้องที่ต่อเพิ่มขึ้นมาเฮ้ยได้ใช้ประโยชน์ดีนะ
ใช่ห้องนี้ทำเพิ่ม
จริงของตัวเองเลยอ่ะ
ได้ใช้บ่อยฮะ
เพราะว่าถ้าไม่มีห้องนี้อันอาจจะไม่พอแบบ
เนาะ
เออ
อบอุ่นมันไม่มี living room
ใช่
อ่
มาถูกป่ะ
ใช่ใช่
า
โทนแบบนี้นะนี่สีโปรดปรานของพี่ดุ๊กพานุเดชเลยนะถ้าแกมานะโชคดีจังเลยว่าถ้าแกไม่มาเนี่ยโอ้โหนี่อุ้ยอุ้ยพี่ดุ๊กพี่ดุ๊กมาได้ไงอ่ะ
สีเข้มๆนี้ใช่ไหม โอ้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามา
ผมไม่รู้เลยอ่ะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งแซวไปขอโทษครับ
เออ
นั่งนั่งนั่งไหมครับนั่งไหมครับ
ไม่เป็นไรครับเอาตามสบาย
อ๋อ
เออ
พี่แค่ได้ยินแว่วๆว่าถูกนินทา
อุ้ยเรียกชื่อเต็มด้วยไงแหมตามันดีอะตาเหลือบไปเห็นไง
อ๋อ
ข่าวดราม่าซื้อบ้านเนี้ยจนเป็นหนี้หอบข้าวของอะไรอย่างเงี้ยกลับบ้าน
เอาข้าวกองกลับบ้าน
เออเอา
ไม่พอกินกองเราที่เราเล่นอ่ะไอ้มีเรากลับบ้านหมดเลยไม่มี
เออ
ถามจริง
ให้ดาราคนอื่นกิน
ไม่จริงไม่จริงคืออันนี้ผมผมเล่าจุดเริ่มต้นก่อนก็คือทำบ้านแล้วก็
อ่ะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะนักข่าวมาสัมภาษณ์ว่าแบบ
เออ
เออทำบ้านเป็นไงผมบอกอุ้ยเนี่ยเราก็เรียกคะแนนความสงสารไง
อ่
ครับ
ทำหมดไปเยอะมากเลยแต่ช่วงนี้โชคดีนะออกกองก็เลย
า
เออ
แบบมีข้าวกองกินเนี่ยเอาข้าวกองกลับบ้านด้วยข้าวกองอร่อย
เออ อ่
อ่า
แล้วก็เล่นมุกคุยกัน
า
อ่าอ่า
สนิทกันนักข่าวพาดหัวเลยครับผม
โอ้
มีนแบบว่าชีวิตรันทดเป็นหนี้บ้านต้องหอบข้าวกองมา
เป็นหนี้โอ้โถ
โอ
กิน แล้วแล้ววันที่มีข่าวอ่ะ
้
อืม
ผมดำน้ำอยู่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์กลับมาคือโทรศัพท์ผู้จัดการโทรมาตามคนโทรมาตามเยอะมากเลย
ครับ อ๋อมันกลายเป็นแบบว่าต้อง
เออก็เป็นเรื่องเป็นราวเนาะเอาพี่ก็คิดว่าแบบเอ๊ะทำไมเด็กที่กองบอกพี่ฮัทข้าวไม่พออีกแล้ว
เจอไปดัง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ได้ขโมยครับ
เปล่าเนาะ
ไม่ใช่ครับ
สนุกสนุกแต่ว่าถือว่าทำบุญได้ดีมากคือการที่แบบว่าลูกคนหนึ่ง
อืม
ดูแลพ่อแม่ขนาดเนี้ยผมบอกว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามาอีก
ใช่
เอ็นดูเนาะ
โอ้สาธุครับ
เยอะเลยอะ
เออ
เออจริงจริง
เข้ามาอีกมหาศาลเลยงานเงินเนี่ย
แต่
ถูกถูกเนาะอืม
รับประกันได้เงินมหาศาล พี่ว่าต้องซื้อเพิ่มข้างหลังแล้วทำเซฟใหญ่ๆเพราะเงินมันจะเยอะมากมันจะเข้า
อ่ะ
โอ้
มาแล้วไม่ต้องอยู่นะเอาเก็บเอาเก็บ
นั่นน่ะเนาะก็ได้เรือนหอด้วยอะไรด้วย
เออ ใช
เข้าเรียนห่ออีกแล้วเข้าเรียนหออีกแล้ว
เขากับแฟนอ่ะ ไม่ก็เขากับแฟนเขาก็ทำมาหากินเก่งไง
เออเออ ใช
เก่งไง
่
เออเป็นแบบรุ่นใหม่อะไรอย่าง
เฮ้ย เป็น
ต้อง
เงี้ย
สิ่งที่ดี
ช่วยกัน
ตีท้ายครัว